ชีวิตกระติกไร้งานหลังจากผู้จัดการดาราค่ะ ต้องบอกว่าไร้งานค่ะ ผู้จัดการดาราผ่านมาเก้าเดือนแล้วเหตุการณ์ยังเป็นที่ถูกพูดถึงค่ะ กรณีที่สาวแตงโมภัทรธิดาทำให้ห้าคนบนเรือที่อยู่ในสถานการณ์นั้นถูกจับตามองและถูกวิจารณ์อย่างหนักค่ะ โดยเฉพาะคุณกระติกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและก็เป็นผู้จัดการของคุณแตงโม ถูกกระแสในโซเชียลนั้นตีกลับเลยซึ่งใน ไอ จี ส่วนตัวของกระติกแทบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ตั้งแต่เกิดเรื่องล่าสุดนี้ เธอโพสต์คลิปไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนคนหนึ่งค่ะ พร้อมทั้งโชว์ลีลาสเต็ปแดนซ์สุดแซ่บกับเพื่อนๆ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีที่เธอออกมาโพสต์เรื่องราวส่วนตัวผ่านทางโซเชียลเลย อีกทั้งปิดคอมเมนต์ให้เพียงเพื่อนๆที่เจ้าตัวกดติดตามสามารถคอมเมนต์ได้เท่านั้น ซึ่งบรรดาเพื่อนๆต่างเข้าไปคอมเมนต์แซวกันเพียบล่าสุดนี้ก็พาลูกสาวอย่างอีสเตอร์ไปเที่ยวพักผ่อน กระติกเองยังโชว์ความหวานในชุดสีแดงให้ได้ชมกันด้วย จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ